ขอเชิญเที่ยวงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ไทย รามัญ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี กองละ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บาท ซื้อไม้สักทองเพื่อสร้างศาลาการประเรียน เพื่อน้อมถวายเป็นอนุสรณ์ฉลองอายุวัฒนะครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปี พระครูสุนทรคุณธาดา หลวงพ่อทองกลึงสุนทโล ขอเชิญเที่ยวงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ไทยรามัญ ณ วัดเจดีย์หอย ตำบลบ่อเงิน อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ขอย้ำชมฟรีตลอดงาน ภายในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ท่านจะได้พบกับรำวงย้อนยุคคณะเพชรโพทอง ปะทะลิเกคณะเสาวรสลูกเพชร วันที่ สิบสอง เมษายน ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี ในเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที โดยพร้อมเพรียงกัน อย่าพลาด กลางคืน สิบสอง เมษายน พบกับรำวงย้อนยุคชุดใหญ่ของค่ายชวนชมโปรโมชั่น นำทีมโดยดำรงวงทอง
ทหารก็มีหัวใจ รักเมืองไทยเหมือนท่านทุกคน ทหารคือประชาชน ต้องอดทนเจ็บปวดหนาวร้อน
เด่นชัยสายสุพรรณ
เฮ้ย ไอ้เพื่อนเกลอไม่ได้เจอเพื่อนนานเลยนี่ หน้าตาทำไมถึงไม่เหมือนเก่า ไม่มีโครงเขาเหมือนเมื่อก่อนนี้ท่าทางดูเหมือนกำลังเมาแย่ โอ้ยแก่ ทำไมถึงแก่อย่างนี้
ก้องชิโนไทย
เสียดายรัก เสียดายเหงื่อใครไหล ริน ความหวังพังสิ้น จะนอนจะกินน้ำตาก็ ไหล
ซอเกษตรวิสัย
ถ้าอายเจ็บ แล้วชีวิตเจ้าดีขึ้น อนาคตเจ้าไกลขึ้น อายยอมฝืนกลืนน้ำตา หลีกให้เขา คนที่ดีพร้อมเข้ามา บ่ต้องไปแอบคบหาให้ภาพหลุดมาในโลกออนไลน์
พร้อมแดนเซอร์ชุดใหญ่ รับประกันความมันโดย ชวนชมโปรโมชั่น ขอย้ำ ชมฟรีตลอดงาน สิบสาม เมษายน ขอเชิญร่วมพิธีสรงน้ำพระ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่านและครอบครัว สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า สอง คุณนุช
ซ้ายย้อนซ้ายย้ายขวาเพลินคลายคนทันเคล้าควันคลอยฟ้าไปขาวไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอ ถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป ฟ้าใหม่แล้วนะนะโนของทางเราร้อนทำนองเพลงโทนโทนนะจ๊ะโทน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 โยน